titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ หวังอี้ป๋อได้ปรากฏตัวบนปกนิตยสาร COSMO ร่วมกับคุณหลิวเหวินและวิกตอเรียซ่งเพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบแปด ปี หลิวเหวินเป็นคนเงียบขรึม เรียบง่าย แต่มั่นใจและสงบ ในปี สองพันสิบสอง The New York Times ได้ขนานนามเธอว่านางแบบสาวคนแรกของจีน เธอเป็นนางแบบชาวจีนคนแรกที่ได้ไปเดินงานแฟชั่นโชว์ของ Victoria's Secret นางแบบคนแรกของเอเชียตะวันออกสำหรับเครื่องสำอาง Estée Lauder และนางแบบชาวเอเชียคนแรกที่เคยมีรายได้สูงสุดประจำปีของนิตยสารฟอร์บในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ วิกตอเรียซงนักร้องและนักแสดงที่มีชื่อเสียง ล่าสุดในซีรีส์เรื่องรักจริงหรือรักลวง ที่รับบทบาทเป็นซ่งเสี่ยวตง ซึ่งกำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ และได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ และซีรีส์เรื่อง Heartbeat Source Project ได้รับบทเป็นซิวเจียหนิง นักวิทยาศาสตร์หญิงที่มีภูมิหลังทางครอบครัวที่ดี และเป็นนักวิจัยหลักในห้องปฏิบัติการ Source Project ของกลุ่มเภสัชกรรมในประเทศที่มีชื่อเสียง สำหรับวิกตอเรียซ่ง การเป็นตัวเองเป็นทางเลือกของเธอเสมอ หวังอี้ป๋อเลือกที่จะให้ความสำคัญและคำจำกัดความเกี่ยวกับเวลาว่า ทุกคนมีความรู้สึกเป็นของตัวเองเกี่ยวกับเวลา สำหรับบางคน เวลาคือชีวิตประจำวันที่เงียบสงบ สำหรับบางคน เวลาคือประสบการณ์ชีวิตที่น่าหลงใหล สำหรับหวังอี้ป๋อความรู้สึกของเวลานั้นชัดเจนเสมอ สำหรับการแข่งรถสเกลทุกนาทีและวินาทีบนแดชบอร์ด เป็นสิ่งที่ท้าทายและสำคัญมากสำหรับเขา แน่นอนว่าสิ่งนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อเขา และเขาไม่มีความคิดในการควบคุมเวลา การคว้าทุกช่วงเวลาในตอนนี้ ไม่ทำให้เขาผิดหวังหรือเสียใจ เพราะทุกอย่างเป็นวิธีที่เขาเลือกให้เข้ากับช่วงเวลา ทางรายการได้กล่าวว่า หลังจากฝนตกหนัก ในช่วงบ่ายของฤดูร้อนที่ร้อนจัดในเขตชานเมืองปักกิ่ง หวังอี้ป๋อมาเร็วกว่าเวลาที่ตกลงกันไว้เล็กน้อย พวกเขาเริ่มต้นการสนทนากับหวังอี้ป๋อถึงช่วงปีใหม่ โดยเน้นที่บทบาทและผลกระทบของเวลา ระหว่างตัวเขาเองกับการทำงานและงานอดิเรก หวังอี้ป๋อเลือกที่จะใช้ชีวิตในการทำงานอย่างหนัก เรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของเขาเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การเต้น การแสดง นักแข่งรถมืออาชีพ และอื่นๆ เขาไม่ชอบจินตนาการถึงเวลาที่ไม่มีอยู่จริง หรือเวลาในอนาคต สำหรับตอนนี้คุณมีเวลาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณจะทำอย่างไร หากหนึ่งปีมีช่องว่างระหว่างปี คุณจะทำอย่างไร คำถามประเภทนี้เขามักจะให้คำตอบเหมือนกันเสมอ ผมจะพูดถึงมันถ้าสิ่งนี้มีอยู่จริงในขณะนี้ อนาคตสำหรับเขาไม่สามารถเป็นความคิดที่สวยงามได้ มันเป็นแค่ภาพลวงตา สิ่งที่เขาคิดว่าจะแน่ใจได้อย่างไรในสิ่งหนึ่งในตอนนี้ หวังอี้ป๋อจะทำอย่างไร ในโลกของหวังอี้ป๋อความแตกต่างของเวลานั้นชัดเจนกว่า การแข่งขันไม่ใช่เรื่องเท่ มีแต่เรื่องความเร็ว หวังอี้ป๋อพูดถึงที่สนามแข่งรถมอเตอร์ไซค์ซิกจูไห่อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ในการแข่งขันเช่น การแข่งรถ หากความเร็วเริ่มต้นช้าลง ศูนย์จุดห้า วินาที คุณจะพ่ายแพ้คู่ต่อสู้ของคุณ หวังอี้ป๋อเป็นคนที่มีความกล้าหาญและรักในการแข่งรถ หลังจากที่เขาอยู่บนลู่วิ่ง เขาสามารถทะยานขึ้นไปบนลู่วิ่งด้วยความเร็วสูงที่สุด ได้ถึง สองร้อยสี่สิบ ไมล์ จากบทสัมภาษณ์ของ COSMO ความเร็วสุดขีดนั้นทำให้สูญเสียการควบคุมของคุณไหม หวังอี้ป๋อบอกว่า คุณจะไม่รู้สึกสูญเสียการควบคุมเมื่อคุณอยู่ในความเร็ว แต่เมื่อคุณลดความเร็วให้ช้าลง หรือเมื่อคุณลดขั้นความเร็วจาก สองร้อยสี่สิบ ขั้น เป็น แปดสิบ หรือ หกสิบ ขั้น รถจะแกว่งมาก เพราะคุณต้องแน่ใจว่าระยะเบรกอยู่ที่ประมาณ ร้อย เมตร ในขณะนั้นความรู้สึกสูญเสียการควบคุมจะรุนแรงมากที่สุด เพื่อฝึกความเร็วของคุณเอง คุณเตรียมตัวอย่างไรในแง่ของสมรรถภาพของร่างกาย ความอดทนและความสามารถที่สำคัญ เฉพาะเจาะจงและความอดทนของกล้ามเนื้อ หวังอี้ป๋อบอกว่า ปกติผมตั้งใจฝึกความแข็งแกร่งและความอดทน ก่อนการลงแข่งขัน ผมจะฟังเพลงเพื่อทำให้สภาพของร่างกายตื่นตัวอยู่เสมอ ก่อนหน้านี้คุณอินเจิ้งกล่าวว่าการแข่งขันรถเป็นกีฬาที่เรียบง่ายมาก และต้องใช้จิตใจที่สงบมาก คุณเห็นด้วยหรือไม่ หวังอี้ป๋อบอกว่านักแข่งรถทุกคนมีสไตล์การขี่รถที่แตกต่างกัน และมีความคิดที่แตกต่างกันครับ เวลารอบเป้าหมายของคุณคืออะไร หวังอี้ป๋อยิ่งเร็วยิ่งดีครับ เวลาที่ดีที่สุดในการเล่นสเก็ตบอร์ดและมอเตอร์ไซค์คืออะไร หวังอี้ป๋อในหนึ่งวัน อันที่จริงมันสบายๆมาก เล่นได้นานเท่าไหร่ก็ได้ ถ้ามีเวลาก็ซ้อมยาวๆ ซ้อมวันเดียว ในโลกของหวังอี้ป๋อเบื้องหลังทุกวินาทีคือของขวัญอันล้ำค่า เขาไม่ชอบจินตนาการถึงอนาคต ในการสัมภาษณ์ที่ผ่านมา นักข่าวหลายคนถามเขาว่า ปีหน้าเขาอยากจะทำอะไร อีกสิบปีข้างหน้าเขาจะเป็นเช่นไร และชีวิตที่เขาอยากจะมีชีวิตอยู่ในอนาคต เขารวมคำตอบว่า ผมไม่รู้เดี๋ยวจะลองคิดดู เป็นเรื่องจริงสำหรับคนที่จดจ่ออยู่กับปัจจุบัน เขาไม่จำเป็นต้องใช้จินตนาการเพื่อสร้างตัวตนที่ดีขึ้นในอนาคต แต่ตัวตนในปัจจุบันเป็นตัวกำหนดตัวตนของเขาในอนาคต ซึ่งเป็นคำตอบที่ชัดเจนกว่าภาพของการจินตนาการใดๆทั้งสิ้น เมื่อถูกถามว่า นี่คือ Street Dance สี่จะเปิดตัวในเดือนสิงหาคมนี้ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับการแสดงต่อจากนี้ หวังอี้ป๋อ ฟังเพลงมากขึ้น และฟังให้มากขึ้น และเต้นมากขึ้น ปรับสถานะให้ดีที่สุด คราวที่แล้วไม่ได้ทำอะไรเลย และครั้งนี้อยากทำอะไรบ้าง หวังอี้ป๋อ ถ้ามีอะไรก็ค่อยว่ากัน ไม่รู้ว่ามีอะไรใหม่บ้าง จิตวิญญาณของ Street Dance คือการต่อสู้และไม่หวาดกลัวเมื่ออยู่บนเวที คุณเคยรู้สึกกังวลหรือประหม่าเมื่อคุณพบคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าคุณไหม หวังอี้ป๋อ ก็มีนิดหน่อยครับ แต่คุณต้องต่อสู้ไม่ถอย เราทุกคนรู้ดีว่าแต้มการแข่งขันมีความแม่นยำและระเบิดได้มาก คุณฝึกแต้มการต่อสู้อย่างไรบ้าง หวังอี้ป๋อบอกว่าต้องฟังเพลงและฝึกฝนมากขึ้นครับ งานอดิเรกคือการต้องใช้เวลา คุณจะทำอย่างไรถ้าคุณรู้สึกเบื่อ กับการฝึกฝนซ้ำๆและการทำซ้ำๆกับสิ่งเดิมๆ วันแล้ววันเล่า หวังอี้ป๋อผมไม่มีโอกาสทำสิ่งหนึ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกวัน ดังนั้นผมจึงไม่รู้สึกครับ เฉินอีตำรวจต่อต้านยาเสพติดในซีรีส์เรื่อง Being a Hero กับหยางเจิ้นใน From Police Unit หรือตำรวจรักษาสันติภาพ มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง หวังอี้ป๋อ มีบทบาทที่แตกต่างกันในบุคลิกของตัวเองที่แตกต่างกันครับ เวลาเล่นเป็นตำรวจมีอะไรให้ระวังเรื่องรูปร่างไหม หวังอี้ป๋อ ท่ายืน ท่าทำความเคารพ และอื่นๆครับ การเลือกอาจเป็นการไล่ตามตลอดชีวิต หรืออาจเป็นทางเลือกในเรื่องเล็กน้อย ตัวเลือกแบบไหนของเจียงเสินอินใน The Fierce Maigret ตอนทางเลือกที่ประทับใจคุณมากที่สุด หวังอี้ป๋อ ทางเลือกแห่งศรัทธาครับ ในการแสดงมีคู่ต่อสู้ที่ทำให้คุณรู้สึกประหม่าและสนุกที่ได้ร่วมงานกับเขาบ้างไหม หวังอี้ป๋อ อาจารย์จางจี้เจียน อาจารย์ดูจริงจังมากครับ และมีความสามารถทางวิชาชีพที่แข็งแกร่งมาก เมื่อเขาเข้าไปอยู่ในฉาก ฉากจะเงียบและเข้าสู่สถานะของการแสดงโดยอัตโนมัติครับ ในบทบาทเหล่านี้ยังมีใครอยู่ในใจของคุณบ้างไหม หวังอี้ป๋อ มันควรจะเป็นสิ่งที่เจียงเสินอินกล่าวไว้ใน The Fierce Maigret ตอนทางเลือกว่า แม่น้ำกำลังเดินทางในเวลากลางคืน และมีแนวปะการังอยู่ทั่วทุกแห่ง หลังจากรุ่งสางแล้วเราจะเห็นสิ่งที่อยู่ใต้แม่น้ำครับ หวังอี้ป๋ออายุ ยี่สิบสี่ ปีในปีนี้ เขารู้สึกว่าร่องรอยของเวลาในร่างกายของเขาคืออายุ และของขวัญที่ดีที่สุดที่เวลามอบให้เขาก็คืออายุ เช่นเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามจังหวะของเขาเอง ผมไม่คิดว่าผมจะมีอิทธิพลต่อโลก หากมีผมหวังว่ามันจะมีความหมายมากขึ้น สำหรับตอนนี้เป็นตัวของตัวเองก่อน ไม่จำเป็นต้องถามเขาว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เขาอยู่บนเส้นทางแห่งชีวิต เมื่อถึงเวลาคุณจะรู้ได้ว่าเขาสร้างตัวเองให้เป็นหวังอี้ป๋อในทุกวันนี้ได้อย่างไร ในทุกวินาที ตามข่าวอย่างเป็นทางการที่เผยแพร่โดยแบรนด์ดีลักซ์ไอศครีม แบรนด์จะทำงานร่วมกับเซียวจ้านในการผลิตภาพบล็อกบัสเตอร์ก่อนการฉายภาพยนตร์ใน สามร้อยเก้าสิบสอง เมืองทั่วประเทศ บนโรงภาพยนตร์ขนาดใหญ่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง โรง และโรงภาพยนตร์เกือบ หนึ่งหมื่นหกร้อยหก โรงทั่วประเทศ ดังนั้นเมื่อผู้ชมเดินเข้าไปในโรงละคร พวกเขาสามารถชมภาพยนตร์สั้นของเซียวจ้านได้ก่อนการฉายภาพยนตร์ ทุกๆวันธรรมดาที่มีค่าควรแก่การจดจำ เซียวจ้านร่วมกับไอศครีมดีลักซ์เพื่อมาพบกับคุณ ประโยคที่มีความหมายนี้ที่ดีลักซ์มอบให้กับผู้ชม นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่ของทุกคน ไปเจอกันที่โรงหนังกันเถอะ และห้องส่วนตัวของทีลานเซนสโน เชิญคุณไปดูหนังด้วยกัน การดำเนินการในฝันนี้ไม่เพียงแต่เน้นย้ำถึงความรักที่แท้จริงต่อแฟนๆเท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของความร่วมมือระหว่างพวกเขาทั้งสองคนอีกด้วย มีรายงานว่าในภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ที่ฉายก่อนการฉายภาพยนตร์ เกี่ยวกับเซียวจ้านจะมีการนำเสนอรูปแบบต่างๆที่สมบูรณ์แบบ ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที สิบ วินาทีหรือหลายสิบวินาที เราสามารถเห็นภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ที่เปรียบเทียบกันได้ เซียวจ้านยังสามารถเปลี่ยนสไตล์ที่หลากหลายได้อย่างอิสระในช็อตเหล่านี้ แต่ละเฟรมมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เมื่อเร็วๆนี้ชาวเน็ตบางคนได้เปิดเผยภาพถ่ายของเซียวจ้านที่กำลังอุ้มเด็ก ทำให้เกิดการพูดคุยกันอย่างดุเดือดในอินเทอร์เน็ต ในภาพเซียวจ้านสวมเสื้อยืดสีขาวและแจ็คเก็ตลำลองสีดำ นั่งริมหน้าต่างพิงหมอนหนาและอุ้มเด็กทารกในอ้อมแขนของเขา ทารกนอนอยู่เงียบๆในอ้อมแขนของเซียวจ้าน ท่าทางของเซียวจ้านในการอุ้มเด็กทารกนั้นดูธรรมดามาก เขามองดูทารกน้อยด้วยดวงตาที่อ่อนโยน และภาพทั้งหมดก็อบอุ่นเป็นพิเศษ ด้วยเหตุนี้ชาวเน็ตบางคนจึงสันนิษฐานว่าเด็กทารกน้อยคนนี้เป็นลูกของเซียวจ้าน และสงสัยว่าเซียวจ้านจะแต่งงานและให้กำเนิดบุตรแล้ว ต่อมาชาวเน็ตได้โพสต์บทความที่อ้างว่าแฟนสาวของเซียวจ้านคือตัวแทนจางจิง ก่อนหน้านี้เซียวจ้านและจางจิงถูกถ่ายภาพของการสวมใส่เสื้อผ้า และเครื่องประดับที่คล้ายกัน ชาวเน็ตบางคนได้รวบรวมภาพออกมาถึงโอกาสที่เซียวจ้านและจางจิงจะใส่ชุดและเครื่องประดับที่คล้ายกัน จางจิงมีรูปลักษณ์ที่สวยงาม มีผลงานที่ดีและมีความสามารถที่โดดเด่นมากมาย ทีมต่อต้านการปลอมแปลงของเซียวจ้านได้ปฏิเสธคำกล่าวนี้ และเด็กที่อยู่ในอ้อมแขนของเซียวจ้าน เป็นลูกของเพื่อนร่วมงานเท่านั้น เซียวจ้านในปัจจุบันเขายังเป็นโสดและไม่มีการแต่งงานแอบแฝงใดๆทั้งสิ้น นี่ก็เป็นเวลาที่เนิ่นนานมาแล้วที่ไม่เคยมีปรากฏข่าว เรื่องความรักของเซียวจ้านออกมา อย่างไรก็ตาม เมื่อเร็วๆนี้ได้มีข่าวที่โด่งดังที่สุดก็คือ ข่าวลือเรื่องความรักระหว่างหลี่ซินและเซียวจ้าน พวกเขาได้ร่วมงานกันในซีรีส์เรื่อง หานท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร หมาป่าจอมราชัน และภาพยนตร์เรื่องจูเซียนกระบี่เทพสังหาร หลังจากที่เซียวจ้านเข้าร่วมการแสดงในละครเวทีเรื่อง Dream Like Dream ในเฉิงตู เขาถูกถ่ายรูปขณะทานอาหารเย็นร่วมกับหลี่ซิน และคนอื่นๆ นอกจากนี้แล้วหลี่ซินยังได้มอบกระเช้าดอกไม้และชมการแสดงของเขาอีกด้วย สิ่งเหล่านี้ได้ทำให้เกิดกระแสข่าวลือเรื่องความรักของพวกเขาทั้งสองคน และถูกพูดถึงอย่างร้อนแรงบนโลกอินเทอร์เน็ต แต่ในความเป็นจริงแล้ว เซียวจ้านและหลี่ซินเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้น อย่างไรก็ตามมีกระแสข่าวว่า ญาติของหลี่ซินเป็นนักแสดงอยู่ในละครเวทีเรื่อง Dream Like a Dream และหลี่ซินก็มาเยี่ยมพวกเขาด้วยเช่นเดียวกัน ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักของเซียวจ้าน จะได้รับความสนใจอย่างมากจากแฟนๆ ด้วยปริมาณการเข้าชมและความนิยมอย่างสูงของเซียวจ้าน ทุกย่างก้าวของเขาจึงถูกชาวเน็ตจับตามองเป็นพิเศษ อย่างแน่นอน แท้จริงแล้วเซียวจ้านมักจะจดจ่ออยู่กับอาชีพการงานของเขา และมุ่งมั่นในการพัฒนาศักยภาพของตัวเขาเองให้ดีที่สุด ตั้งแต่เขาโด่งดังและไม่ค่อยมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องความรักมากนัก ก่อนหน้านี้เซียวจ้านเคยกล่าวไว้ว่า การตกหลุมรักในตอนนี้เท่ากับเป็นการว่างงาน และเขาจะรอจนถึงอายุ สามสิบห้า ปี ถึงจะพิจารณาที่จะตกหลุมรักและแต่งงาน ดังนั้นแฟนๆสามารถวางใจได้ เซียวจ้านจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอน เมื่อพูดถึงความรักของเซียวจ้าน หลายคนมักจะคิดถึงหวังอี้ป๋อ เพราะพวกเขาทั้งสองคนเป็นคู่ ซี พี หรือคู่จิ้นยอดนิยม และมีชื่อเสียงโด่งดังมาก และได้รับการจัดอันดับให้เป็นคู่จิ้นยอดนิยมในอันดับที่หนึ่งของโลกอีกด้วยนะคะ หรือที่รู้จักกันดีในนามของป๋อจวินอี้เซียว แฟนๆของพวกเขาล้วนมีศักยภาพ และพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอีกด้วย พลังการต่อสู้ของแฟนๆเสี่ยวจ้านและหวังอี้ป๋อ ไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นในข้อมูลรายการต่างๆ หรือการจัดอันดับซุปเปอร์แชทเท่านั้น แต่ยังรวมถึงในด้านอื่นๆ ที่เน้นย้ำถึงอันดับของแฟนตัวยง แม้แต่ในเรื่องของการระดมทุนแบบคราวฟัน แฟนๆของป๋อจวินอี้เซียวก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเช่นเดียวกัน เมื่อเร็วๆนี้ในเหตุการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมอย่างหนักในเหอหนาน ได้ส่งผลกระทบต่อหัวใจของผู้คนทั่วประเทศ เพื่อช่วยให้ชาวเหอหนานเอาชนะภัยพิบัติโดยเร็วที่สุด คนดังและกลุ่มแฟนคลับจำนวนมากได้บริจาคเงิน และวัสดุต่างๆให้กับชาวเหอหนาน นอกจากการบริจาคเงินของดาราศิลปินแล้ว แฟนๆของพวกเขาต่างก็มอบความรักและส่งต่อความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆไปยังเหอหนาน แฟนๆของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อก็พยายามอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน ในการบริจาคเงินและช่วยเหลือเหอหนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริจาคเงินสะสมรวมของแฟนๆของป๋อจวินอี้เซียว ได้มียอดการบริจาคสูงถึง ห้า ล้านหยวน หรือ ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ ล้านบาท ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม จีนสิงคโปร์จิงเว่ย ร่วมมือกับสวัสดิการสาธารณะ นำโดยกระทรวงกิจการพลเรือนและสถาบันสถิติไอเมน ที่เน้นด้านความบันเทิง Big Data ร่วมกัน เปิดตัว ยี่สิบเอ็ด เอ ไอ Big Data การจัดอันดับอิทธิพลการกุศลของดาราศิลปิน ในรายการนี้ลู่หานครองแชมป์ในอันดับที่หนึ่ง ซูเจิ้งอยู่ในอันดับที่สอง หลุยคูอยู่ในอันดับที่สาม คุณหันหงอยู่ในอันดับที่สี่ และเจริมิลินอยู่ในอันดับที่ห้า ในรายการพลังสวัสดิการสาธารณะประจำปีครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับอิทธิพลด้านสวัสดิการสาธารณะของศิลปินรุ่นใหม่ประจำปีครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เซียวจ้านขึ้นแท่นอยู่ในอันดับที่หนึ่ง ฟานเฉิงเฉิงอยู่ในอันดับที่สอง หยางจืออยู่ในอันดับที่สาม หวังอี้ป๋ออยู่ในอันดับที่สี่ และหวังจุนไข่อยู่ในอันดับที่ห้า ในการจัดอันดับอิทธิพลการกุศลของดาราศิลปิน เอ ไอ Big Data ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รับการสนับสนุนโดยข้อมูลขนาดใหญ่พิเศษ ที่จัดทำโดย ไอ เมน Data และการจัดอันดับโดยองค์กรการกุศลของดาราศิลปิน การจัดอันดับข้อมูลบุคคลที่สาม คำนวณจากการบอกปากต่อปากแบบถ่วงน้ำหนัก ความนิยมส่วนตัวของศิลปิน การมีส่วนร่วมในโครงการสวัสดิการสาธารณะและความถี่ รายการนี้ใช้การรวมข้อมูลหลายมิติ ซึ่งไม่เพียงแต่สะท้อนถึงการพัฒนาของการกุศล และการกุศลโดยตรงเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ผู้คนจำนวนมากขึ้น เข้าใจศิลปินดาราปัจจุบันที่มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการทำการกุศลอีกด้วย ผู้คนมากขึ้นได้ให้ความสนใจและมีส่วนร่วมในสวัสดิการสาธารณะ ดาราจำนวนมากนำพาแฟนๆส่งต่อพลังการกุศล ให้แนวคิดการกุศลที่หยั่งรากลึกสู่หัวใจของแฟนๆ ศิลปินดารามีเสน่ห์ดึงดูดและมีอิทธิพลอย่างมากต่อแฟนๆ นอกเหนือจากการให้ความบันเทิงทางวัฒนธรรม แก่สาธารณชนแล้ว การเป็นตัวอย่างของพลังบวก และแนวทางค่านิยมทางสังคมที่ถูกต้อง ได้กลายเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาอาชีพทางศิลปะในระยะยาว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคนดังจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ได้อุทิศตนเพื่องานสวัสดิการสาธารณะ และในขณะเดียวกันก็เรียกร้องให้แฟนๆมีส่วนร่วมในสวัสดิการสาธารณะ รวมถึงศิลปินรุ่นเยาว์อีกด้วย ทุกวันนี้ปฏิสัมพันธ์เชิงบวกระหว่างคนดังและแฟนๆ ได้แสดงให้เราเห็นถึงพลังของการเป็นแบบอย่างที่ดี การจัดอันดับอิทธิพลการกุศลของศิลปิน Big Data ของ เอ ไอ ที่ออกโดยองค์กรการกุศลของศิลปินและ ไอ เมน Data เป็นเกณฑ์สำคัญสำหรับการประเมินอิทธิพลของคนดังในองค์กรการกุศลอย่างครอบคลุม รายการนี้ได้ใช้เทคโนโลยีการประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่และ เอ ไอ เพื่อรับข้อมูลอินเทอร์เน็ตรอบด้าน และดำเนินการสร้างแบบจำลองและการคำนวณข้อมูลขนาดใหญ่แบบหลายมิติและเชิงลึก รวมทั้งเจาะลึกอิทธิพลของดาราศิลปินในด้านสวัสดิการสาธารณะ เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้คนจำนวนมากขึ้นมีส่วนร่วมในการกุศล ผ่านคนดัง และแฟนๆ เพื่อทำการกุศลที่เติบโตขึ้นและไม่สามารถมองข้ามอิทธิพลของการสื่อสารเพื่อการกุศลได้ การจัดอันดับอิทธิพลทางการกุศลของศิลปิน Big Data จะกลายเป็นมาตรฐานอ้างอิงที่สำคัญสำหรับบริษัทอื่นๆ ในอุตสาหกรรม ในการเลือกพันธมิตรดาราในอนาคต เมื่อพูดถึงการทำการกุศลของดาราศิลปิน เรามักจะเห็นว่าเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อได้ให้ความสนใจในด้านการทำสวัสดิการสาธารณะมาโดยตลอด ล่าสุดในเหตุการณ์ภัยพิบัติของเหอหนาน หวังอี้ป๋อไม่เพียงแต่บริจาคเงินและสิ่งของเท่านั้น แต่เขายังได้ลงพื้นที่ในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอีกด้วย เซียวจ้านได้บริจาคเงินในทันทีที่เขาทราบข่าวนี้ และได้มีการบริจาคถึงสองครั้ง ไม่เพียงเท่านั้นเขายังได้ร่วมบริจาคสิ่งของให้กับผู้ประสบภัยอีกด้วย นอกจากนี้แล้วทั้งเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อยังได้มีการให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมการกุศล และสวัสดิการสาธารณะมาโดยตลอด รวมถึงการสนับสนุนให้แฟนๆได้ร่วมกันทำกิจกรรมด้านสวัสดิการสาธารณะมาอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ